คือบอกเลยว่ามันเป็นตราบาปเลยอ่ะคือ
ตราบาปของชีวิตเลยเหรอพ่อ
เป็นตราบาปมันเป็นตราบาปของชีวิตจริงๆ เอาจริงเนี่ยคือไอ้เหตุการณ์ครั้งนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ พี่หนุ่มมารับเชิญให้พจน์หน่อยสิ
อ่า
คือแบบคือพี่ก็บอกโอเคได้พี่ไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ไปเล่นเป็นอะไร พอไปถึงกองเสร็จปุ๊บแกก็ให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าผมก็นั่งแต่ง
เออ
ผมก็เอ๊ะมันแต่งนานจังวะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอแต่งเสร็จก็ให้ดูในกระจกโหตกใจมาก
เออเออ ต้องโกออน
ตำนานเหรอ
ตำนานนะ ก็ดูสิผ่านไปกี่
ตำนานหรือตราบาป
ก็ดู แล้วชาวเน็ตเขาขุดภาพพี่หนุ่มสมัยหอแต๋วแตกนี่โกรธไหมคะ
<laughs>
อย่ายุ่งกับตัวแม่เขาว่าอย่างนี้
คือบอกเลยว่ามันเป็นตราบาปเลยอ่ะคือ
ตราบาปของชีวิตเลยเหรอพ่อ
เป็นตราบาปมันเป็นตราบาปของชีวิตจริงๆคือเอาจริงเนี่ยคือไอ้เหตุการณ์ครั้งนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
เออ อืม
เพียงแต่ว่าคุณพจน์อานนท์เนี่ยแกก็เหมือนแบบชวนมดดำมาไปเล่น
ฮะ
เรื่องนั้นแล้วแกก็บอกเนี่ยมดดำก็มาเล่นนั้นพี่หนุ่มมารับเชิญให้พจน์หน่อยสิ
อ่า
คือแบบคือพี่ก็บอกโอเคได้พี่ไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ไปเล่นเป็นอะไร
อ่า ฝากไปก่อน
พอไปถึง ใช่ก็พอไปถึงกองเสร็จปุ๊บแกก็ให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าผมก็นั่งแต่ง
เออ
ผมก็เอ๊ะมันแต่งนานจังวะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอแต่งเสร็จก็ให้ดูในกระจกโหตกใจมาก
เออเออ แล้วตอนเขาใส่วิกอะไรไม่รู้ตัวเหรอพ่อ
คือ ไม่ตอนนั้นเนี่ยยังเขาแต่งหน้าก่อน
เออ
พอแต่งหน้าเสร็จพอเราเห็นว่าเฮ้ยทำไมถึงแต่งแบบนี้ถึงได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยกับคือคุณต้องเล่นเป็นตัวละครตัวนี้นะ
เออ
แล้วเขาก็เอาวิกมาใส่แต่เราแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะเราอยู่ตรงนั้นแล้ว
ต้องโกออน
ตำนานเหรอ
ตำนานนะ ก็ดูสิผ่านไปกี่
ตำนานหรือตราบาป
ก็ดูสิผ่านไปกี่ปีแล้วคนก็ยังหาภาพกันขึ้นมาแชร์กันพี่หนุ่ม
น่ากลัวมากพี่พูดจริงน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนนี้ก็มีการแบบเอาคลิปไปแชร์กันแล้ว
เออ
แบบ
รู้สึกว่าเราเป็นแม่ทัพไหมโดยเฉพาะกรณีสุขุมวิท11เนี่ยที่คนเขาขุดกันขึ้นมาว่าอย่ามีปัญหากับแม่นะ
โอ้ไม่เลยก็คือเขาคงจะพูดกันตลกตลกแหละเขาก็มีการตัดภาพของเราตอนที่เล่นหอแต๋วแตกไปติดที่เหมือนกับไปทำกราฟิกไปติดอยู่ที่บนไอ้ซอย11อะไรอย่างเงี้ยว่าซอยนี้ระวังนะเจอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็
เออ
โอเคเราก็ขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาคใหม่ไม่เข้าไปเซอร์ไพรส์พี่
มาแล้ว
ติดต่อมาแล้ว
โทรแต่ไม่ใช่หอแต๋วแตกนะติดต่อเล่นเรื่องโคกะโหลก
อ่า โอ้ เออ แล้วเรายังไงล่ะ
บ้าไปแล้วก็ส่งรูปมาเลยพี่หนุ่มพจน์ขออนุญาตนะเนี่ยรูปนี้นะพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มจะเล่นเป็นอย่างนี้นะบอกพี่พจน์ใจเย็น
เออ
บอกพี่หนุ่มช่วยพจน์หน่อยช่วยพจน์หน่อยผมโอเคพี่ก็ทำภาพไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งปล่อยออกไปนะแล้วก็บอกไว้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่ายังไม่ confirm เหรอคะพี่ห
ก็ยังแต่ว่า กลัวแบบเข็ดจากไอ้เรื่องหอแต๋วแตกอะบอกจริง
พี่หนุ่มเชื่อใจพี่พล
ไม่เชื่อ
ตรงๆเลย
<laughs> กลัว
กลัวทำไมล่ะพี่หนุ่มเข้าใจว่ากระแสเราดีนะคนรักคนชื่นชอบเยอะนะเนี่ย
ดียังไงอะขนาดตั้งกี่ปีแล้วก็ยังขุดมาอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่มันแบบโอ้โห มันสุดจริงๆเนาะ
เราไม่มองว่ามันเป็นหน้า
นี่ก็ <laughs> เอาจำอะไร
ตำนานใหม่
ไม่มองว่าเป็นหน้าเป็นตาของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเลยเหรอ
ไม่ อยากให้ดูจังเลยมันส่งรูปมาเลย
เป็นยังไง
ยังไงฮะ
เดี๋ยวไป นี่มันส่งมาดิจังธรรมดาบ
โปสเตอร์กดได้หรือเปล่า
อก เขานะว่าเนี่ยแบบอย่าเอาไป
อย่าเผยแพร่
เผยแพร่นะ
พี่เผยแพร่เองเลย
มันมีอยู่ป่าวเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> พี่ปวดหัวมากเลยเนี่ยนี่
คือทำไมมันตลกหรือมันไม่ไหวหรือยังไง
ไม่ก็คืออันนี้คือไม่เขาไปทำภาพเอง
ไปตัดต่อให้เราเลย ไหนสิ
นี่
ก็ครูลูกเสือ ครูนักกองลูกเสือเอาสไตล์พี่หนุ่มดูเท่นะ
เห็นไหม เล่นเป็นครูกะปิ
ชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ครูกะปิ เห็นไหมเนี่ยพจน์อานนท์ทำมา
โกกะโหลก
โดยที่ยังไม่ได้มีการรับปากที่จะเล่นนะ
แต่ว่ารูปขึ้นเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็สบายไงพี่หนุ่ม
ก็ใช่ไงเล่นครูกะปิด้วย
ไม่แต่ก็สบายเนี่ยเขาทำให้เราเรียบร้อยเราไม่ต้องไป fitting ไงเขาถ่ายเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ตัดต่อเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้น่ากลัวมากเลยนึกอยากจะเอาภาพนี้มาทำอะไรก็ได้นะ
อากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์พี่หนุ่ม
ไม่ ฮะ โอ้แบบยังขอคิดก่อนได้ไหมคือยังคือมันปัญหาไม่ได้อยู่ที่มดดำหรือไม่มดดำอ่ะปัญหาอยู่ที่เรานี่แหละเพราะว่ามันแบบมันมีตราบาปเกิดขึ้นแล้วไง
ผมแล้วเหรอ
กลัวหนังพี่พจน์เจ้าให้เปิดตูดด้วย
ไม่ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์พี่หนุ่มลังเลกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยังลังเลอยู่ยังไม่มีเปอร์เซ็นต์
ไม่มี50-50 ด้วย
ยัง
แต่เขาก็ตื้อบ่อยอยู่เหมือนกัน
ไม่หรอกแกก็บอกมาบอกพี่หนุ่มเล่นหน่อยนะช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ก็รับเจอทุกฉากอะเห็นทุกทีพี่พจน์เอาไป ทุกครั้งเลยอะ
ทำไมกัน
มันไม่มันก็มีรับเชิญก็ให้ไปเล่นทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยของแกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วการทำงานกับพี่พจน์นี่เราจะต้องคุยเรื่องคิวชัดเจนนะถ้าสมมติเราตัดสินใจ
อ๋อ อย่าว่าแต่คิวเลยบทยังไม่มีให้เลย พี่พจน์อานนท์ก็จะไปบอกบทข้างหน้าเลยให้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบไปเล่นไปไว้ข้างหน้าเองอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเขาจะเซอร์ไพรส์
นัดกอง 7 โมงถ่าย 2 ทุ่มพี่หนุ่มไม่ติดใช่ไหม
<laughs> ไม่ติดตีไม่ไหว